สวัสดีครับผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับวันนี้เข้ามาติดตามลูกค้าได้ใจปุ๋ยปีที่สองนะครับเนาะใช่กับข้าวโพดนะครับเนาะครับของแม่แม่แมมกับ
ข้าวโพด
ประวันนะครับเนาะครับว่าเป็นจะได้พ่องปอ ใจ ปุ๋ยไปแล้วเป็นจะได้ห้องครับปอ
มันก็เขียวมันนะตอนนี้สมบูรณ์สมบูรณ์หัวใหญ่
เขียวมือนะปอเนาะ หัวใหญ่นะครับเนาะ
อืมใหญ่
ครับ เอ่อแตะกอนนี่ปอใจปุ๋ยทั่วไปนี่ได้ได้สภาพนี่เป็นอย่างแบบนี้ก็ครับ
มันหมกเป็นแบบนี้เลยเหรอ
บ่เป็นนะครับเนาะอืม
มันต้นหัวสีเขียวบ่ไข่เหมือนเขียวเนี่ย
ต้น เขียวบะไคเหมือน
ใส่ใส่สองรอบวันเจน่ะถ้าใส่ปุ๋ยเคมีจะใส่สองรอบ
ใส่สองรอบ
ครับ
อันนี้เขาก็ใส่รอบเดียว
ใส่รอบเดียว
ใส่รอบเดียวอ่ะปอก็แม่ใจจะได้ครับปุ๋ยเอเวอเรสต์
ผสม
ผสมแล้วก็
ผสมกับยูเรีย
สองหนึ่ง
อ่า ปันตีกับรองพื้นเลยครับ
บอกใส่
ใส่
เม็ดนี้
แบบ
อ่า
โรยหน้าเลย
โรยหน้าเลยครับเนาะ
จะโรยหน้า
อ๋อ นี่คือเขาใส่ใจกับข้าวโพดนะครับเนาะ ครับถ้าเป็นตะกอนนี่ปอได้ถ้าฮักนี่ใส่เป็นกระสอบก็
ใส่เป็นกระสอบ
ปอก็แม่ ตะกอนนี่บ่ได้ใจใจปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่ได้กี่กระสอบครับปอ
จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ
มันไร่หนึ่งจะประมาณ แปดสิบกว่าแก่นเนี่ย
ครับแล้วตั้งแต่มาใจปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่ปอได้เยอะขึ้นก็
เยอะ
ครับได้กี่
แต่ว่าเพิ่งมาใช้ ส่วนคนนะต่อไปมันใช้ส่วนไร่
ครับ ครับ อืม คือได้เพิ่มขึ้นนะครับปอเนาะ
เพิ่ม
ครับ นี่ปอกี่ไร่ครับปอ
นะ
นี่ครับ
นี่ก็ประมาณสองไร่
นี่
สองไร่นะครับเนาะ
ของเรามันมีลายคุณเต๊ะ
มันแม่นแม่นที่ เหลืองเหลืองนี่แม่นมั้งเนาะ
เม็ดมดจะดีฮักเนาะปอเนาะ
สองไร่กว่าเนี่ย
ครับ อันนี้คือใจปุ๋ยเอเวอเรสต์ทั้งตัวน้ำทั้งตัวเม็ดเนาะปอเนาะ
ครับ
ครับ ดูนะครับ
มันยังมาแค่ยังมาแห้งได้แต่
<laughs> ครับ
แล้วก็ที่
แม่นแม่นมันนี่อยู่เนี่ย
สักอาทิตย์เนาะครับนี่ครับ
แม่นมันนี่อยู่
นี่นะครับ
ยังมาแห้งแต่
ครับ
ตามมาเขียวโดน
เขียวโดนเนาะปอเนาะ
อ่า
ครับ อืม หัวใหญ่เนาะปอเนาะ มีคนมาถามเยอะอยู่ครับปอ
ถามอยู่เขาใจปุ๋ยเขาใจเอเวอเรสต์เนี่ย
<laughs> ครับ
ที่จริงเขาก็อยากได้เหมือนกันแหละแต่ยังว่าอะเนาะ
อืม
ครับ
มันมีน้อย
ก็
<laughs> ครับ
เดี๋ยวไว้